สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะกระนานพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพระธรรมสองเปโตรบทที่สามเปโตรเป็นห่วงเป็นใยเราอย่างมากเพราะว่าพระสัญญาของพระคริสต์ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมานั้นมีจริงและเป็นจริงอาจารย์เปโตรมั่นใจมากและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถูกล้อเลียนถูกคนที่ไม่เชื่อนำมาล้อเลียนว่าไหนล่ะพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาไหนล่ะว่าพระองค์จะเสด็จมาอาจารย์เปาโลจึงบอกเราว่าอย่าลืมนะวันเดียวของพระเจ้าก็เหมือนกับพันปีและพันปีก็เป็นเหมือนกับวันเดียวเมื่อถึงเวลามันจะเร็วมากจนเราตั้งตัวไม่ทันอาจารย์เปโตรขอให้เรานั้นรอคอยและเร่งสิ่งเหล่านี้ก็จงให้พระองค์ให้พวกท่านมีใจสงบปราศจากมลทินและข้อตำหนิถือว่าความอดทนของพระองค์ผู้เป็นเจ้าของของเราเป็นโอกาสให้คนรอดดังนั้นเราจึงรอคอยพระองค์ด้วยความมั่นใจรอคอยพระองค์ด้วยความหวังและอดทนต่อคำล้อเลียนต่อคำดูถูกแต่เรารู้ว่าสิ่งที่พระองค์ปรารถนาให้เราทำคือประกาศและนำเขามาถึงความรอดให้เรามีความอดทนและนำเขามานั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ